ทุกคนน่าจะรู้จักหนังอาชญากลเกี่ยวกับการใช้มายากลทำการปล้นอย่างเรื่อง Now You See Me ใช่ไหมครับ ที่ภาค 1 ออกมาตั้งแต่ปี 2013 และภาค 2 ตั้งแต่ปี 2016 แล้ว ซึ่งหลังจากที่หายไปนานเกือบ 10 ปีนะครับ ในที่สุดตอนนี้ภาค 3 ก็เพิ่งออกมาในเรื่อง Now You See Me Now You Don't และเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมอยากไปดูมากเลย ซึ่งรู้ไหมครับว่าในภาคนี้ทีมนักมายากลขยายเพิ่มจากเพียงแค่จตุระอาชา 4 คน มีนักมายากลเข้าร่วมทีมเป็นกลุ่ม Gen Z อีก 3 คน รวมเป็น 7 คนแล้ว ซึ่งตัวเนื้อเรื่องนะครับผมอาจจะไม่อยากพูดถึงมาก เพื่อไม่เป็นการสปอย แต่เผื่อใครสนใจนะครับผมจะสรุปให้ฟังว่านักมายากลทั้ง 7 คนนี้มีทักษะพิเศษอะไรบ้างในแผนการปล้นของพวกเขา ซึ่งแน่นอนนะครับก็คือทีมจตุราชา 4 คนแรก The Four Horsemen ที่เราเห็นกันตั้งแต่ภาคแรก เริ่มจาก J. Daniel Atlas นะครับที่เป็นอาชญากรตัวพ่อจะเชี่ยวชาญมากเกี่ยวกับด้านการวางแผน การสร้างภาพลวงตา ใช้กลไพ่และออกแบบแนวทางการปล้น จึงเป็นเหมือนกับสมองของทีมที่เชื่อมนักมายากลทุกคนเข้าด้วยกัน คนต่อมานะครับก็คือ Merit McKinney ที่เป็นนักสะกดจิตอ่านใจ เบี่ยงเบนความสนใจ และควบคุมมุมมองของฝูงชน ซึ่งเมริตนะครับทำให้คนที่จัตุรัสเชื่อได้ว่าสิ่งที่เห็นคือความจริงจนลืมสิ่งที่หายไป ต่อไปนะครับก็คือแจ็คไวลเดอร์ที่เป็นปรมาจารย์การล้วงกระเป๋า การปลดล็อก และความคล่องแคล่วมือไว ซึ่งสำคัญมากเวลาต้องขโมยของปลดล็อกเพื่อเข้าถึงเป้าหมายให้ได้ และคนสุดท้ายของจัตุระอาชานะครับก็คือเฮนรี่รีฟที่เป็น Escape Artist หรือกลปลดพันธนาการและหลบหนีทำให้ผ่านกับดักและพื้นที่ที่ถูกปิดกั้นได้เฮนรี่นะครับจึงเป็นเหมือนกับคนที่ทำให้ล็อกกลายเป็นคำว่าเปิดภายในพริบตา และต่อมานะครับผมจะพูดถึงเด็กใหม่ของเราก็คือ Gen Z ทั้ง 3 คน เริ่มจากบอสโกนะครับที่เป็นเหมือนหัวโจกของกลุ่มเด็กใหม่เป็น Daredevil ของกลุ่มนี้ หรือคนที่ทำฉากเทคนิคความเสี่ยงสูง เช่นการกระโดดขึ้นลงจากที่สูงส่งของต่อกันเป็นการใช้ความเสี่ยงเพื่อเอาชนะสายตาของคนดู คนที่ 2 ของกลุ่มเด็กใหม่นะครับก็คือจูน ซึ่งคนเนี้ยเป็น Agile Infiltrator เก่งเรื่อง parkour เป็นคนตัวเล็กมีความว่องไวสูงทำให้เข้าถึงที่เล็กๆแคบๆเพื่อไปปลดล็อกระบบได้ง่ายขึ้น ซึ่งเธอเนี่ยจะวิ่งในฉากเหมือนกับเธอเป็นส่วนหนึ่งของกลเลย และคนสุดท้ายของเด็กใหม่ก็คือชาลีที่เป็นแฟนตัวยงของกลุ่มจตุระอาชา จึงเป็นคนที่มีความรู้มากมายออกแบบกลใช้สมอง และชอบอยู่เบื้องหลังของกลมากกว่า เป็นคนที่ออกแบบเครื่องเล่นให้มายากลทำงานจริงในโลกความเป็นจริงได้ ซึ่งภาคล่าสุดที่ออกมานี้นะครับเขาบอกว่ามีฉาก long take สุดโหดจากทั้ง 7 นักมายากลด้วย ที่ผู้กำกับเลือกไม่ใช้ CGI เพราะอยากให้กลเหมือนจริงมากที่สุด เป็นหนึ่งในฉากไฮไลท์ของหนังเลย ไหนใครรอดูเรื่องนี้หลังหายไปเกือบ 10 ปีอยู่บ้างไหมครับ และคิดว่านักมายากลคนไหนจากทั้ง 7 คนเป็นคนที่ทุกคนจะชอบมากที่สุด และวันนี้ก็ฉายแล้วที่โรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ใครสนใจอยากไปดูก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับ